สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับทำนายฝันนะครับตามตำราของไทยโบราณนะครับหลายๆคนนะครับมักจะฝันเรื่องราวต่างๆนานานะครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยความฝันเนี่ยมันเป็นลางบอกเหตุหรือมันเป็นเรื่องราวอะไรนะครับต้องบอกว่าถ้าฝันแล้วคุณจำได้เนี่ยนะครับผมบอกว่าเป็นลางบอกเหตุเนาะนะครับแต่ถ้าฝันเยอะๆเยอะฝันเยอะมากในแต่ละคืนแต่จำอะไรไม่ได้เลยนะครับอันนี้นะครับอาจจะมีความเครียดนะครับก็อาจจะลองพบหมอนะครับลองหาหมอดูลองเช็คดูนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายนะครับสำหรับหลายๆคนที่ฝันเห็นผีหลอก นะครับผีมาขอส่วนบุญนะครับมาขอซื้อมาขอให้ซื้ออันนู่นซื้ออันนี้ให้ซื้อหม้อซื้อไหซื้อกะละมังซื้อเสื้อซื้อผ้าโอ้ขอสารพัดจะขอนะครับวันนี้จะขอทำนายว่า มันคืออะไรกันแน่นะครับความหมายมันคืออะไรนะครับผมบอกเลยว่านะครับหลายๆคนเนาะในประเทศไทยเรานะครับหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับ เชื่อว่าการฝันเห็นผีเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เขาบอกว่ามักจะอันนี้เป็นเสียงส่วนมากนะครับที่คุยกันนะครับที่แบบมีความเชื่อแหละนะครับคือคิดว่าน่าจะเกิดเรื่องร้ายๆนะครับที่ส่งผลต่อตัวผู้ฝันนะครับในขณะที่อีกหลายคนนะครับก็เชื่อว่าฝันถึงผีในลักษณะนี้เนี่ยนะครับแม้จะเป็นฝันร้ายเนี่ยนะครับแต่โบราณก็มักจะบอกว่าฝันร้ายเนาะจะกลายเป็นดีนะครับดังนั้นความฝันที่เกี่ยวข้องกับการเห็นภูตผีปีศาจวิญญาณเนี่ยนะครับจึงมักมีคำทำนายนะครับที่แตกต่างออกกันไปนะครับเพราะว่าคนไทยเราหรือว่าเพื่อนบ้านเราเองเนี่ยนะครับก็มีความเชื่อที่แตกกันนะครับก็คือ บอกว่าดีและไม่ดีไป พร้อมๆกันอ่ะครึ่งๆอ่ะผมเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับผมขอทำนายตามตำราโบราณของผมแล้วกันนะครับว่าการฝันเห็นผีหลอกเนี่ยนะครับผีมาขอส่วนบุญเนี่ยนะครับมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าฝันว่าผีมาหลอกเนี่ยผีมาขอส่วนบุญผีมาแบบอะไร ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแย่มากไหมไม่ได้แย่มากนะครับเพราะว่า คือการที่ผีมาหลอกมาขอส่วนบุญเนี่ยนะครับ มักจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ มักจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับแต่นะครับการที่ผีนะครับมาขอส่วนบุญนะครับอันนี้มีนะนะครับ มาขอส่วนบุญแล้วบอกว่าถ้าคุณทำให้ คุณจะได้โชคคุณจะถูกหวยรางวัลที่1ผมจะให้เลขคุณนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ รวยมาหลายรายแล้วนะครับ รวยมาหลายรายแล้วนะครับแต่ถ้าฝันแบบว่าผีมาหลอกแบบโอ้ยเหนื่อยมากวิ่งหนีโอ้หลอกอะไรนักหนานะครับรู้จักก็ไม่รู้จักนะครับ อันเนี้ยไม่ค่อยดี นะครับไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะครับ แล้วก็อีกมุมนึงนะครับที่แบบว่าฝันว่า ผีเนี่ยนะครับ มาขอส่วนบุญนะครับให้ซื้ออันนู้นซื้ออันนี้ให้นะครับอันนี้กลางๆนะครับกลางๆไม่ได้สัญญาอะไรกับคุณหรอกนะครับกลางๆนะครับถ้าเปรียบเปยเนี่ยนะครับตามตำราโบราณเขาบอกว่าอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณนั่นแหละนะครับที่เขานะครับแลกหน้ามาเพื่อขอส่วนบุญเนาะนะครับถามว่าทำไมเจ้ากรรมนายเวรต้องมาขอส่วนบุญนะครับคือเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ท่านแบบประพฤติดีประพฤติชอบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือท่านใจเย็นแล้วอะนะครับท่านแบบว่า ท่านเขาเรียกว่าท่านถือศีลแล้วอะนะครับท่านไม่อยากจะไปเบียดเบียนใครแล้วนะครับคือท่านก็คือพร้อมที่จะอโหสิกรรมให้คุณนะครับก็เลยเหมือนชวนคุณเนี่ยนะครับให้ทำบุญคือสิ่งที่ท่านแบบมาขอส่วนบุญเนี่ยมันจะเป็นพูดง่ายๆชวนท่านทำบุญนั่นแหละผมบอกไว้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแต่ลางบอกเหตุก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาตามคุณแหละนะครับคือคุณมีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยที่กำลังตามอยู่นะครับถ้าฝันในลักษณะนี้ก็อย่าชะล่าใจนะครับก็ไปทำซะนะครับเพื่อความสบายใจเนาะไปทำบุญตามที่เขาแนะนำแหละนะครับก็ทำเท่าที่คุณไม่เดือดร้อนนะครับถ้าเดือดร้อนก็ไม่ต้องทำนะครับทำเท่าที่เราไม่เดือดร้อนนะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากระวังไว้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเนี่ยนะครับก็คืออาจจะมีเกณฑ์นะครับเจ็บป่วยนะครับเจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆนะครับมีป่วยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ผ่านมันไปได้นะครับสิ่งที่จะป้องกันได้นะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของการพยายามออกกำลังกายนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะครับเป็นเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงอะไรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากไว้ว่าฝันในลักษณะนี้นะครับมันไม่ได้แย่เนาะมันเป็นกลางๆนะครับลองดูว่าเป็นแบบไหนล่ะตามที่ผมพูดไปนะครับก็ลองดูนะครับแต่สิ่งที่จะฝากไว้ก็คือหมั่นทำบุญทำทานนะครับอุทิศส่วนกุศลบ้างนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับให้กับใครก็แล้วแต่ญาติมิตรสหายอะไรเงี้ยครับก็ลองทำบ้างนะครับเพื่อความสบายใจนะครับแล้วก็เพื่อให้ฝันนี้นะครับมันหนุนเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากตัวเลขนำโชคตัวเลขเด่นไว้นะครับก็คือ เป็นเลข0นะครับ06 08 09จะเกี่ยวกับ0เนาะถ้าผีเนี่ยนะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ